สวัสดีนะครับผมครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนการตั้ง Clock CPU เพื่อเร่งความเร็วให้คอมพิวเตอร์นะครับ แก้ปัญหานะครับคอมอืดคอมช้านะครับคอมกระตุกนะครับ วิธีนี้แก้ได้นะครับผมเดี๋ยวเราลองมาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า Clock CPU คืออะไร นะครับ Clock CPU นะครับคือสัญญาณความถี่ในการทำงานของหน่วยประมวลผลของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัว Clock CPU เนี่ยครับเป็นองค์ประกอบที่สามารถบ่งบอกได้เลยนะครับ ได้ถึงประสิทธิภาพของการทำงานของคอมพิวเตอร์ของเรา ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าคอมพิวเตอร์สเปคสูงๆนะครับ ส่วนมากจะมี เจ้าตัวค่าของ CPU ที่สูงกว่ารุ่นปกติที่เราใช้งานกัน ซึ่งโดยทั่วไปแล้วคอมพิวเตอร์ปกตินะครับอยู่ประมาณที่ 1.0 ถึง 3.0 เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเพื่อนๆนะครับหรือคุณผู้ชมสามารถเข้าตรวจสอบค่า Clock CPU ได้ที่ Task Manager นะครับผม วิธีการดูนะครับง่ายๆเลยครับ ก็คลิก ขวาตรงนี้ครับมาที่ Task Manager นะครับ ก็จะเจอ Clock CPU นะครับ ตรงนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาปรับแต่งไอ้เจ้าตัว Clock CPU นี้กันนะครับ ขั้นแรกนะครับ ถ้าเป็น PC นะครับ ผมให้พิมพ์ตรงนี้เลยครับ Search Windows ครับ Control Panel เลยครับ แล้วก็มาที่ Large Icon ตรง View By นะครับ หาคำว่า Power Option ตรงนี้ครับ นี่คือการเข้านะครับ ส่วน ถ้าเป็น โน้ตบุ๊กนะครับ มีแบต power ตรงนี้ครับ คลิกขวา power option นะครับ เข้าเหมือนกันนะครับ อันนี้คือ 2 ช่องทางในการเข้านะครับผม โอเค พอเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ให้เรามาที่ change plan setting ครับ แล้วก็มาที่ change advanced power setting ครับ พอขึ้นมาตรงนี้ครับ ให้เราเลื่อนลงมาเลยครับ มาหาคำว่า processor power management นะครับ ตรงนี้เลยครับ ให้เราสังเกตแค่ 2 อย่างนะครับ minimum กับ maximum นะครับ ส่วนตรงกลางไม่ต้องสนนะครับ ให้เราสนใจแค่ 2 อย่างนี้นะครับ กดบวกเลยครับ กดบวกเลยครับ คราวนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมให้มาสังเกตเลยนะครับ ถ้าคอมอืดคอมค้างคอมช้าอะไรนะครับ ให้มาดูตรง maximum ครับผม maximum ตรงนี้ครับสำคัญมากนะครับ ถ้า เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ครับไม่ใช่100นะครับ ให้ปรับเป็น100เลยนะครับ ถ้า มันต่ำกว่า100นะครับ คือ มันไม่ใช่มาตรฐานนะครับ อันนี้ผมแนะนำสำคัญมากนะครับ ให้มาปรับ100บวก100%เลยนะครับ มันเคยเกิดปัญหาอยู่นะครับ ผมใช้งานคอมพิวเตอร์เนี่ยหรือ PC Notebook เนี่ยครับ ผมเปิดโปรแกรมน้อยมาก แต่ทำไมรู้สึกเครื่องมันกระตุกแล้วมันอืดมาก ผมเลยมาเช็คตรง maximum ตรงนี้ครับ นะครับ แล้วเกิดว่า ตอนรันเนี่ยครับ เปอร์เซ็นต์ตรงนี้อยู่แค่ 40% เองครับ หรือต่ำกว่านี้ครับ ผมต้องมาปรับตรงนี้แล้วนะครับ พอผมปรับเสร็จ การใช้งานก็ เร็วขึ้นนะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ ให้มาสังเกตตรงนี้เลยครับ maximum สำคัญมาก ส่วนตรงนี้ก็ปรับแต่งตามที่เราต้องการนะครับ ให้วิ่งยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอตรง ประมาณนี้เนาะครับ กด apply ครับ กดโอเคครับ นะครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็สามารถปรับเจ้าตัว Clock CPU ในคอมพิวเตอร์ของเราได้แบบง่ายๆเลยครับ เพื่อเพิ่มความเร็วให้กับ คอม PC กับโน้ตบุ๊กของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่ง่ายๆเลยนะครับ ที่ทาง N สอนใช้คอมพิวเตอร์มานำเสนอกันนะครับ ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้งานกันได้นะครับ เพื่อที่จะได้ผลนะครับ โอเคครับผมก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่ผมจะจบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอฝาก ช่องนะครับ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ช่องนี้ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครเพิ่งเข้ามารับชมนะครับ เพิ่งเจอคอม NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ แล้วก็ฝาก เพจด้วยนะครับ แล้วก็ เว็บไซต์ที่ผมเพิ่งพัฒนาขึ้นมานะครับ ก็แหล่งความรู้จะไปรวมทางเว็บไซต์ ช่องทางการติดต่อก็ทางเพจนะครับ แล้วก็ แหล่งความรู้ที่ มากที่สุดก็คือใน YouTube เนี่ยครับ ที่เข้าใจมากที่สุดแล้วคอนเทนต์ก็อาจจะไปอยู่ที่ เว็บไซต์นะครับสองอันเชื่อมกันก็ถ้าใครแนวอ่านนะครับ ก็แนะนำให้ไปดูข่าวสารไอทีทางด้านเว็บไซต์ แต่ถ้าใครติดปัญหานะครับ ลอง search ใน YouTube ดูนะครับ ก็จะเจอปัญหาที่ผมทำไว้ให้หมดแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดมีปัญหาที่ติดขัดอะไรอีก ก็ติดต่อมาทางแฟนเพจผมได้นะครับ ผมยินดีตอบเสมอนะครับ แต่จะตอบช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าข้อความช่วงนี้นะครับ คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาเยอะมาก เพราะว่าผมรับแก้เยอะมากครับ แก้แบบทางคอมมือถือนะครับ Facebook Line นะครับ ส่วนมากจะติดปัญหาแนวนี้กันนะครับผม อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ โอเค ส่วนคลิปวันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปวันนี้ยังไงก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ ถ้าชอบนะครับผม แต่แล้วก็อย่าลืมนะครับ ก็ไปติดต่อทางเพจนะครับ ผมจะดีมากนะครับผมจะได้ตอบได้เลยนะครับ โอเคครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ